เช้าวันรุ่งขึ้นหลังตื่นนอนแล้ว ทุกคนรู้สึกสดชื่นแจ่มใสที่ได้พักผ่อนนอนหลับอย่างสุขใจ แม้อากาศยามเช้าๆก็เย็นสบาย ได้ฟังเสียงกบเสียงเขียดร้องอบอบแอบแอบก้องป่าพนาไพร ไม่นานเท่าไหร่เสียงสัญญาณระฆังก็ดังแม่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 งช่วงตี 5บอกเวลาให้ตื่นขึ้นมานั่งสมาธิ30 นาทีในเต็นท์ของตน เสร็จแล้วก็ไปทำกิจส่วนตัว พอได้เวลามาทำวัดเช้านั่งสมาธิเติมพลังจิตให้เข้มแข็ง แล้วฟังธรรมบรรยาย เสร็จแล้วก็ไปเติมอาหารกายให้มีพลังเพื่อพิชิตดอยอินทนนท์ลูกต่อไป
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมมังนัมสสามิ
พระอาจารย์หลวงพ่อกล่าวว่า หลังจากสวดมนต์ทำวัดแล้ว ให้นั่งสมาธิต่อเนื่องไป เพราะการทำสมาธิแต่ละครั้ง เป็นการสะสมพลังจิต ทำให้จิตสงบมีพลังเข้มแข็ง สามารถต่อสู้ปัญหาความสับสนวุ่นวายได้ ดังนั้น ควรฝึกทำสมาธิทุกวัน จะทำให้จิตมีพลังเพียงพอ เมื่อจิตมีพลังเพียงพอ ก็จะทำให้มีความสุขกายสุขใจ ปัญหาทั้งหลาย ก็จะค่อยๆลดลงไป เกิดความสงบสุขสันต์นอนหลับสบาย ชีวิตคือการหมุนเวียนเปลี่ยนไป บ้างดีบ้างร้ายไม่แน่นอน มีอุทาหรณ์ให้เห็นเช่น คนนอนป่วยอยู่ในห้อง ICU แม้มีชีวิตอยู่ก็ไม่รู้วันเดือนปีอะไร ใครๆก็ช่วยไม่ได้ ถ้าไม่รู้จักฝึกทำสมาธิเอาไว้ จะทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน เกิดก่อนเกิดหลังให้พึงสังวร ดังพระพุทธองค์ตรัสสอนเอาไว้ ผู้ไม่ฝึกใจให้รู้ธรรมเห็นธรรมอันสูงสุด คืออนิจจังทุกขังอนัตตา แม้มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ก็ไม่ประเสริฐเท่าผู้รู้ธรรมเห็นธรรมอันสูงสุดแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว สัตว์โลกทั้งหลาย ต่างพากันเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไม่รู้วันจบสิ้น ต่างก็ดิ้นรนต่อสู้กันไป บ้างก็ถึงที่หมาย บ้างก็จากโลกไปก่อนวัยอันควร เพราะฉะนั้นสัตว์โลกทั้งหลาย ล้วนเป็นไปตามอำนาจของกรรม ใครทำกรรมดี ย่อมไปสู่ที่สุขสบาย ใครทำกรรมชั่ว พาตัวตกต่ำ ย่อมไปสู่ที่ทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญ เป็นทุกข์เป็นกังวลใจ
อรุณสวัสดิ์ ถ้ามองไปทางทิศซ้ายและทิศซ้ายทิศตะวันออกอะไรที่โผล่ขึ้นมา ดวงอาทิตย์ แล้วเมื่อคืนเห็นดวงจันทร์ไหม ไม่เห็น อ๋อบางคนก็เห็น เมื่อคืนนี้ ความมืดเข้ามาปกคลุมบริเวณนี้ หลายท่านก็มีไฟฉายเราก็ไขว่คว้าหากระบอกไฟฉายส่องทางเดินไป ไฟฉายที่เราใช้มันก็บอกเล็กๆก็ส่องได้นิดหน่อย มองไม่เห็นทั่วไป มองเห็นเฉพาะจุด เมื่อมองเห็นเฉพาะจุด เราก็เห็นได้เท่าที่เห็น เมื่อเป็นเช่นนี้เรามาเปรียบเทียบดวงอาทิตย์ที่เห็นเนี่ย มันมีพลังมาก ส่องสว่างไปได้ทั่วโลก เปรียบเสมือนสติปัญญาของแต่ละท่าน เมื่อสติปัญญามากก็ย่อมมองเห็น หลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อมองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเขาก็จะเลือกทางเดินของชีวิตได้ หรือว่าเลือกอาชีพของเขาได้ที่พระพุทธเจ้า ได้เสด็จออกบรรพชาหรือออกบวชเนี่ย พระองค์มองเห็นแล้วว่าการใช้ชีวิตอย่างฆราวาสวิสัยเนี่ย มันไม่พ้นการเกิดแก่เจ็บตาย จะอยู่ในพระราชวังหรือ มีคนอำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็หาพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่
อะไรบ้างที่พระองค์ไม่ได้รับความสะดวกสบาย บ้านก็สะดวกสบายอาหารก็สะดวกสบาย เรียกว่ามีความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพระองค์ทำไมถึงสละออกไป ก็พระองค์เห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงวัตถุที่ใช้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง ใครมีสติปัญญาก็หามาได้อย่างสะดวกสบาย มีมากเท่าไหร่ ก็หามาได้มากเท่านั้น แต่ก็ใช่ว่า จะทำให้ พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไปได้ เมื่อพระองค์มองเห็นเช่นนี้ พระองค์จึงได้เสด็จเข้าป่า เสด็จเข้าป่าทำไม เพื่อหาความหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะเดินรอยตามบาทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นผู้รู้ พระองค์เป็นผู้ตื่น พระองค์เป็นผู้เบิกบาน แล้วรู้อะไร รู้ว่าชีวิตนี้ น้อยนัก มีชีวิตอยู่อย่างมากก็ไม่เกิน100 ปีถ้า100 ปีก็จำนวนน้อยมาก นี่คือรู้ เมื่อรู้แล้วพระองค์ก็ใคร่ครวญว่า อะไรที่จะทำให้รู้มากกว่านี้ ที่เราเป็นอยู่นี้ เราเป็นอยู่เพราะการ มีชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือย มีชีวิตอยู่อย่าง หลง หลงว่าตัวเองนี่ยังมีชีวิตอยู่ที่ยืนยาวเป็นหมื่นๆปี ก็เลยไม่รู้ไม่เข้าใจว่า ชีวิตเนี่ยที่จริงแล้วมันน้อย ที่หลงเพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกทำให้เราหลง เพราะฉะนั้นพระองค์จึงรู้ พอรู้แล้วการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ พระองค์ทรงตรัสว่าปุณณปุณังชาตังทุกขังโลเก การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ จะเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นคนเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นอะไรก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น ทุกข์เพราะอะไรเพราะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นที่เราเข้ามาเนี่ย เราเห็น คนกางเต็นท์โอ้โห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  เห็น เต็นท์เรียงรายไปหมด มองไปสิเดี๋ยวนี้เต็นท์หายไปไหนแล้ว มองด้านซ้ายด้านขวาข้างหน้าข้างหลังเห็นเต็นท์ไหม เพียงไม่กี่นาทีเขาก็รื้อไปแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลง ให้เห็นง่ายๆว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อคืนนี้มืดเดี๋ยวนี้สว่างแล้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมีสุขเดี๋ยวมีทุกข์ เดี๋ยวมีหัวเราะเดี๋ยวมีร้องไห้เดี๋ยวมีขุ่นข้องใจหรือว่ามีความเบิกบานใจ นี่คือรู้ตรงนี้ ให้เรารู้ตรงนี้เมื่อรู้แล้ว เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อชีวิตเนี่ยเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์อย่างนี้เอง ตื่น ตื่นคือไม่หลง ว่าเรายังหนุ่มยังสาว หลวงพ่อต้องการให้เราได้มาเรียนรู้จากธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือมีสูงมีต่ำมีต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่